หลายเดือนอยู่ดอกพี่น้องเลยเนาะ <c oughs> อ่านี่แม่นยังพี่น้องเลยน่าลายผูล้ละคนกรสิได้อ่าเห็นได้หูอยู่พี่น้องเลยเนาะมีแมนเป็นกล่องนุ่มพงเนาะยีห่ห้อเล็กโตเย็นใช่ไหมน,นี่เนาะเดี๋ยวไปหาน้องเจี๊ยบกันก่อนเด้อนุ่มยังบะนุ่มเมื่อแล้ว,ลวนี่ลุงสื่อนุ่ม ตุ้ยคืน,นเนาะเริ่มบวมแล้วบ่าในพีด่ดาวเหรอเนาะทองเริ่มใหญ่เริ่มบวมคางแข้งข้าในบวมมาแล้วนะถ้ารักยังมีงบเห็ดทองน้ำเนาะอ,อุปกรณ์วิเชียงซื้อมาแล้วหรือยังมีขา,าจนจั่ง ใหญ่เลยจัดสุดใหญ่เลยกินกลุ่มได้อ่าหลายเดือนอยู่ดอกพี่น้องเลยเนาะ <c oughs> อ่านี่แม่นยังพี่น้องเลยนาะหลายผู้ล้คนกัสสิได้อ่าเห็นได้หูอยู่พี่น้องเลยเนาะมีแม่นเป็นกองนุ่มพงเนาะยี่ห้อเล็กโตเย็นวันสันพี่น้องเลยเนาะอ่าเป็นนุ่มเบอร์สองเนาะ หมายเลขสองของเล็กน้อยพี่น้องเลยไอ้บุญจัดมาจำนวนสิบกล่องพี่น,นอ้องเลยนะโอ้ยอ่าจำนวนสิบกล่องมาหายทางน้องผาหลักพี่น้องเลยเนาะและ้วก็ลุงของน้องผาหลักเนาะนั่นก็นคืออายของน้องเจียงพี่น้องเลยเนาะมีทางผู้ใหญ่ใจบุญเพลินอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเลยเนาะมอบไม้เราห้กับประบุญ เป็นสะพานบุญไหกเนาะอยากทำบุญเนาะ,ะกับครอบครัวน้องเนชะีองเนาะเพื่อเลี้ยงนะ้องพักลักเนาะเวลาแม่ไปอยู่ไปเห็ดเบียดเห็ดสวนกับพอ่อหาบุมี่นุ่มไว้ให้ลูกก็เลยอยากจะสื่อนี่หลายพี่น้องเลยเนาะแบ่งเบาไปหลายเติบไปพี่น้องเลยนอะกพร้อมด้วยทา่าครอบครัวน้องอ่าน้องเชียงกับพี่น้องเลยเนาะหายของน้องเจียงน้องนะบุญก็ลืมละพี่น้องย,ยังบุเคยได้ถ่ายน้องคนแจ๊คเตืร์ เนาะมีแต่ทางทีมงานทางอาจารย์เล่าพี่น้องเลยเนาะหล่กตอนก็ซื้อมาให้คือว่าสิบกล่องคือกันเนาะก็หลายเดือนละพี่น้องเลยเนาะก็บุญกันยังมุ่งหัวก็คือใกล้ซื้อหมดละพี่น้องเลยบุญกันเลยซื้อมาให้อีกเนาะว่าทางพี่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะเหมาะมีกับบุญซื้อจำนวนสองถุงสิบกล่องเนาะ อ่าตะกอเราจะเล่าสื่อพี่น้องเลยเนาะอ่าในราคาหนึ่งแสนสองหมืนกีบเนาะแต่ว่ามื่อนี้บุญสื่อหนึ่งแสนสองหมืนห้าพันกีบพี่น้องเลยเนาะขึ้นมาอีกห้าพันถือว่าพอสมควรอยู่พี่น้องเลยเนาะห้าพันกับสิบกล่องกับแสนหนึ่งก็ได้พี่น้องเลยเนาะ คุนมาแสนหนึ่งอ่อสิบกล่องก็ค,คือว่ามันร้อยกว่าบาทถึงเกือบสองร้อย,อยเลยเนาะเอาบนแก่งพีคนไตว่ากองหนึ่งแนสนเศร้าเอามันกันลายเดือนแหละพี่น้องเลยเนะาะจากพี่เจดีย์พันอยู่ทางฝั่งไทยเนอ้องคนกล็ดกับบุญประสานบุญหายเลยบุญขออนุญาตอ่านซื้อเป็นก่อนพี่น้งนนองเลยเนาะพีเป็นส่งมาหลายมื่นแล้วใส่ อ่านลายเครื่องนี่เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี่มันมันอ่ามันจะเพละ่ะพี่น้องมันจะพังละ่ะอ่าจากพีพีไพทิตเนาะพีไพทิตจากฝั่งไทยยังไงนะเพื่นอ,น,อนแค่หมอกไม้กับประบุนกัอพี่น้องเดอ้อสื่อนมให้กับนอ้องอ่าพาลักแน่และกัน ลุงของน้องพลักพี่น้องช่องกับครัวคนละหางก,กองพี่น้องเลยเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณขอบพระคุกใจเด้อทางพี่ใจดีพี่ใจบุญพี่ไพทิพย์น้องอยู่ทางฝั่งไทยที่ได้สดสวยทาง,งครอบครัวน้องเจียงหลักอาของเจียงเพิ่นเนาะซอยอ่านุ่มเล็กน้อยพี่น้องเลยเนาะอ่าเล็กน้อยในมือนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ในมือหนาเนาะเป็นอ่าคนนับคนดีพี่น้องเลยเป็นคนดีต่อสังคมเนาะกับมิปจะเริ่มเติบโตเป็นมือหนานะเนาะก็ขอให้ทางชีวิตเนาะ ทางพีไพย์ก็มีแต่สิ่งดีๆเขามาเนาะขอให้หนาทีการงานจเจริญเจริญลุงเลี้ยงตลอดปีและตลอดไปเด้อพีไพย,ย์เด้อขอขอบคุณคุณรายเนาะกระตกอยู่พีมันโอนหนา 2, 000, 200, ้าสอันสอ้อยเศร้าสองบาทพีน้องเลยเนาะกระตกอยู่ประมาณเดี๋ยววนแรงกันเพิ่มหนกคาทำเนียมอีกเนาะ 2,220บาทเนาะหกเจ็ดหาพี่น้องเลยเนาะกระตกอยู่1 9 9 0 0ลนะ้านแเนเาะแต่ว่าเพิ่นทัก่าทงเนียมไปเรือ1 4 9 0ล้าน4แสนเพนพี่น้องเลยเนาะ1่ล้าเนเดี๋ยวก่อนพี่น้องเลยงงลยหกเจ็ดห้า คิดหาลบหาหนึ่งล้า 1, 2, นสองแสนหาสิบเหลืออยู่ 2, สองสองแสนสี่สิบเก่าพันกี่พี่น้องเลยเนาะเป็นกระเรือไอคาขนมน้องวินเนอร์พี่น้องเลยเนาะโอ้ยขอบู๊งคุณสมกับใจเด้อพี่พัทิบเด้อเนาะเหลืออยู่สองแสนกีบไปสิกระต้มขนมานมาฝากน้องวินเนอร์พันพี่น้องเลยเนาะ ก่อนจะกลับบ้านมืาอนี้พี่น้องที่แล้วว่าจะกลับวันอาทิตย์ก็คือมื้ออื่นเนาะดีทางทีมงานทางบ่ตรเที่ยงมืนก็เอิ้นทางทีมงานเนาะบ่สุขสุขคนลงไปพี่น้องเลยเนาะเพื่อไปประชุมเนาะหรือว่าอ่อกลุ่มเนาะโอลุมพูดคุยเนาะแอลแยกเปลี่ยนความคิดความเห็นพี่น้องเลยเนาะแต่ละคนเนาะว่าทีมงานเฮาก็โดนหน้าเติบแล้วบ่ได้ร่วมกันพี่น้องเลยเนาะ กินขา้าสมุทคีบอร์ลูกว่าจังได้ก็แล้วแต่เนาะทีมงานเราจะพบ,บกันโอรมกันมาจังได้เดี๋ยวติดตามชมผลงาพี่นางเลยเนาะไปลงการเบิร์นขบวนเราเลยจะลงไปก่อนแล้ว,วก็ดีละอ่าสุดเลยเมื่อแลนเบียร์พนางกับวเลยพี่นางบอกว่าเขาจะเสมออยู่แล้วเนาะก็เลยเมื่อก่อนเมื่อหนึ่งเนาะเฮ้ยไปพี่น้องก็เดี๋ยวจังได้กลับไปหับชมติดตามนะรับการเนาะกับขอบควนของเจียง นเนาะตป็นแนวของน้ำคือว่ายังขาดงบป,ประมาณอยู่พี่น้องเลยเนาะคือว่ายังขาดค่าสร้างทางบ่อเสียงว่ามีบรอ่หรือว่าจาังไรเดี๋ยวไปติดตามครับชมบอนลักันกับขอบควณนองเจียงแล้วก็อ้นานกองน้องเจียงน้อกันพี่น้องเลยเนาะปะพี่น้องเลยไปครับไปชนกันเด้อบัดสูทุกคนปะนี่ยพี่น้องมา,มาหอดเรือนอซานน้องเราซื้อยังก่ออ่านนองเจียงมันซื้ออา,อาเออมืองอาเมภออ,มอ,อ่า อเมืองเฮ้ยลูกเขาสวนพักระบาดเลยทางพอน้องเข็นหน้าพี่น้องเลยเนาะพนไปขืนมันจ้ะเมื่อวานนี้เขาชักมื่อวานนี้พะจะพักเนาะไปรั้งนั่นแหละพกพนไปขืนมันพาขนมเจียงพนกับพี่น้องเลยและวันก็จะไปฝากน้ำน้องห้างไปละพี่น้องเลยเนาะ แล้วอยู่แล้นอนยังหนีกับลูกเราป่ะนออยู่แล้วนอนกับเนื้อแล้วนอนเปลียบป่ะอ๋อพี่น้องไอ้เนาะอยู่ในน้ำยาอูกกระเด็นขอใจหลายบาบุญใจเลยบาบุญคือกันนะนี่พี่น้องเนาะพอน้องเขียนหน้าเนาะใช้น้องเขียนหน้าคนใดอันนี้บ่น่องเขียนหน้าน่ะเขียนหน้าโอ้ยคือซื้อขาดกันตัวเนาะน้องเขียนหน้าเขียนปลาได้บ่มีบ่ อยู่บ้านอะไรไงเนะเา<อ>ะาเห็นบ่เมียเจ้าเฮห็นเห็นผลเมื่อบ้านอยู่เป็นยังไงเนาะเห็นแล้วเือนซาลาแป่ยน,นี่บ่เฮือนเจ้านะ<อ>่ะยังมีมแนวแอมอยู่เนาะมีแต่พา้ากระจาดษ์ขังหนึ่งเหมืกับแพตตังเป็นยังไงเลยหัวเห็นเฮือนผลกับหลายปีแหละเป็นยังไงเนาะยังอ่า บมาดิซื้อผัากระจาษมาใส่เนาะได้กินมากกับพ่อได้แต่นุ่มลูกเนาะหนุ่มลูกเช่นนั่งตลอดอ่ากินยังไงเนาะหาเงินหนาเดี๋ยวสิติดกระตุ้มขนมมาให้เด้อกอบใจกอบใจเด้อเดไปหาน้องเจียงก่อนเด้ะกอบใจกอบใจเราซื้อบุญคือกันพี่น้องกัเนาะซื้อบุญคือกันกับบุญเลยเนาะนี่แหละเงินพันกับพอน้องเชิหน้ากันเนาะเป็น เพื่อนบ้านไก่ขิงเคียงเนาะเป็นหยัดเชือพี่น้องกันนั่นแหละพี่น้องเลยงานเพื่อนน้องออนกี่ขอกำยังดิกี่ขอกำยังน้องออนโอ้ขอกับพักกูดโอ้เอากินกินจำสบายดีเออิจำแจวเนาะเงี้ยเงี้ยเงี้ยอยู่พี่น้องเลย ใช้บึงหน้ากินนพี่ตังไลเนาะอย่างงี้นี้งขอญาตเด้ตูดขวดอ่าอ๋อเท่าบ่บอหน้องปีใหม่น้องวันใหม่หยานหยาอืมเนาะ การกินแซ่บๆพี่น้องเลยไอ้บุ๊มีขนมมาฝากใช่ไหมเนี่เนาะเดี๋ยวไปหาน้องเจี๊ยบกันก่อนเด้ออ่นุมน่มยังบ่นุ่มเบิร์ดแล้วเบดแล้วแล้วนุ่มก็เบิดระบาดเลยพี่น้องเลยเฮ้ยใเมืองหน้าจะมาเยี่ยมใหม่เด้ออ่ากินๆเดยโดยโดยกินกินกินเขากินหนามเนาะไอ้พี่น้องเลยเนาะน้องคอนอ่าน้องอ้อนหน่องเม่น้องคอน ่พี่น้องอะยเดี๋ยวเขาไปหาทางหาน้องเกลียวนหนกันพี่น้องอะยเนาะเราก็จะเดินทางกลับบ้านพี่น้องเลยเนาะเบื้องหนกันยังลายอยู่วะเนาะถามนุ่มน้องห้างมันอ่ะเนาะนุ่มน้อกนุ่มนุ่มลูกของน้องห้างันาดนุ่มกล่องอันนั้นพี่น้องเลยนะคนว่ากินเปลือกหรือเปว่า กบเพื่องกนใด้เราว,ว่าฟินออ้เลยเนาะนี่เงยังงลายบว่าฟินออ้องเดี๋ยว,ว,ออว,วออยไปติดตามชวกันเลน้อยเนาะ๊อพี่น้องเลยไปหานนองพาลักก่อนพาลักเอ้ยพาลัก พลักเมื่อเล็ดน้ำมินเนอร์บอนาไข่คมินเนอร์คักกันดีเลยพี่น้องเลยสัตว์คือสัตว์คือโอ้ตาคนคือเคือน้องวินเนอร์เจ้าเคยเห็นลูกข่อยบะเห็นในคลิปปะอ๋ออันนี้ในคลิปพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวไปตั้งกล่องก็ได้แป๊บเด้งเฮ้ยเฮ้ย มันเลี้ยเปลี้นเว้ยจ้องมองเฮ้ยจ้องมองกันเห็นยังจ้องมองกันเห็นยังผลักขอผลักบ่โอ้ดินบล็อกปูนทรายอ่าเป็นทรายโบล็อกโอเมนทรายพืชอันนั้นอ่านี่ยซัสมสกินบาดอกนฮะอ,อึ๊บโอ้ยขอนังนั่งไม่ได้อ อาสบายดีได้พี่นางเด้อสบายดีโอ้ยเฮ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 ้ยเ้ยตี้นน้อยเี่หต้นน้อยนี่มาเอาลุงมาเอาลุงมาเอาลุงมาพอจุนัยพอจุนัยโอมาอะไรพี่นางเลยโอ้ยพอจุนัยคนพี่แสงก็โตเบาแท้หนิฮะตูวแนมลุงผ่าลุงผมเห็นปะเห็นปะ ให้มากับลุงมันเล่นน้ำอ่ายปะ่ะมันเล่นไม้เน่ปะ่ะนี่ลุงสื่อนมตุ้ยขึ้นเนาะเริ่มบวมแล้วป่ะในพี่ดาวเหรเนาะท้องเริ่มใหญ่เริ่มบวมคางแข้งขาในบวมมาแล้วนะผลักผลักยิ้มขู่เนี่ยอยากเล่นไหมอ อ่ะหยันย,ยังไม่เลยไปดับแม่กูฮะยังไม่บออะไรไม่บอไม่ไม่หึน้องพะล่ะนุ่มตัวเก่ายัางลายบอยังบลายยังช่องอ๋อยังสองกองอ่าเดี๋ยวนี้ทั้งทั้งลุงจะได้ไอ้ไน่น้องเจียงเนี่ย คนมีป้ะนมค่ะบ hmm. right. huh. huh. ู Surprise> ่หอมอะไ้ก็ทานไปอ่าจะไปเล่าตำเบงเนาะแล้เราไ่ได้บกร่มาคอย่าเรา่ะไม่อืมไปขึ้นมันตลอดเลยอมอ่าเขาทางตะบุญด้าอ่าสื่อนุมมาหาทางน่องพรลักแล้วกกอ้อ่น้องเจียงเราสื้อไง ซื้อนี่คือลูกเจ้าลูกฮะลูกเลาบอกอะลุงจะนะซื้อเฮาเฮาบูบูซื้อลุงเกินบาทอย่างนี้ยเลยเวลาจะเอิ้นพอละเอิ้นอย่งเงเอิ้อลุงบ่เอิ้อลุงบูซื้อละโดนบูมาเมย์เจ้าน้าบูซื้อลุงจะคลองได้อันนี้ผู้ใหญ่ใจบุญพันซื้อมาให้ยางละหัก่องสองโทนนี่เป็นสิบกอง หากล้องนี่ให้น้องพระลักษ์อีกหากล้องนี่ไปให้ลูกลุงเจ้าลูกของอายน้องเจียงอ่ะเด้เว่าะอายไปหาอยู่เแล้วเมื่อกี้หนึ่งปุยพอดีมีทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยผลไม้การบุญสื่อไม่พูดหากล่องนุ่มเลกตัวเย็ดตัวสองพี่ไพฑีเนาะพี่ไพฑีเป็นอยู่ทางฝั่งไทยก็แล้ว เฮ้ยข้นนมเก่งอยู่บ้านี่เก่งกินน้กลองนึงนี่จักจักมือนับอยู่บ้กองนึงประมาณาทนนึงเออมันเทนนึงกลองนึงาทนนึงโอเคธรรมดาพี่น้องเราถือว่าจะกินเก่งอยู่เนาะถือว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าอินด้เดินไปเนาะ กล้องกันได้ยูเดือนป้ายพี่น้องเลยเดือนละไหลไปเดือนละหาแสนคือคนหากล้องมี่ยจะเล่ยนไม่ใครว่าถึงงานอองวินเนอร์เห็นในคลิป,ปอ่ะดูใครสอ,องปีแล้ววินเนอร์พี่น้องเตัวคนจี กำลังดื้อวีเน่งแล้วบกางไปนี่ยค้พาพอตลอดพี่นองเลยเนะมืนี้ก็บิมเมอาเพิ่นแล้วก็เดินทางกลับบ้านก็เลยซื้อนมมาให้ก่อนอพี่พีพ่ไพทิพย์พิพ่ฝากเงินมามา้่อคืนแล้วบังเศ้านี่พี่นนอะก็เลยที่เรียกว่าจิมมัเจ้าบังเศร้าเจ้าหนุ่มเ็้แล้วเจ้าไปใช่มาเอาไปซักเครื่องเออไปซักเครื่องดูนี่ขัดกะหรี่อื นะเมื่อน้ำข่อยใบยมันรวงบ่พอจะไปใส่ไปขึ้นมั่นเขึ้นมั่นยังไม่แล้วอยู่เนาะในการตั้การทำการสอนไปนำกนหของนามเนี่ยงบยังบวครบเนาะยังน,น,นาซางยังบ่มีงบเห็ดของนามเนาะอุปกรณ์วิเชียนซื้อมากแล้วดูมีขา้าง Um okay. Again, okay. อย่างว่าอยงว่าเก่งนี่มนุมนุ่มรักลกนี่ไนุ่มพักล an ักไดนุ่มพักลักนุ่มพักลักกองนึ่งหร้อนุ่มลุงจักกองเอกหาทงหนึ่งดังนุ่มเราอาจจับทงหนึ่งได้ลุงได้นอ่างเบอร์สองเยนี้ขึ้นแล้วตะกี้อาจจะเล่าสื่อแซนซาเยนี่แซนซ้าหา แห้งขึ้นแห้งเือพลาักทิ้งไงเนาะจะนอนน่องน่องพาักมาอีกแค่กระเด็กไปไอ้ดอกพอพันหารับจ้างเกงอยู่นองเกงพันเนาะลำเบอร์สองยังไงเนาะจำการมอลูกของไอเจะลูกลุงจันจงกานมาลูกบอเระไงกว่ากพลักป่ะ จัดไปจัดหนักเลยกลุ่มเป็นเดือนไปเรียกว่าหรอเนาะไปไปไปเบื้งคนคือสีว่าเก่งไงมาเนี่เก่งเก่งบ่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 รอรอรรอเนี่เบิ้งลุงใ้เบิตงเลยรอรอจะเป็นไหม ขอบใจก่อนถูกก่อนถูกก่อนถูกกันถูกกันถูกจ้าถูกจ้าถูกจ้าเนา่เอาเอา,าจจเนาะใบแจยังห่าได้เลยอย่งเรียนแม่ลั่งลุงคอลุงคอนั่ลงนะลุงคอมาลุงคอมาเน่หายแล้ว

ตาลุงคอลุงคอเรียแลเด้อกะเป็นทางปุญญาพรณ์กิเทนอนองนะเลยสื่อนุ่มให้ทำบุญน้ำกบกบเจ้าเด้ออี่างไรก็ฝากทางน้องหัางและทางหนาปูกระเจียงอยู่คุณผัวเนาะนลงมือขอบุญคุณหนูมกบใจทางพีพายทิพย์เด้ออ่าลงมือลงมือ ขอบใจเด้อขอใจทางพีไพทิพย์ไลยลเด้อขอให้พีไพทิพย์อยู่ดีมีแห้งขอให้ดูมัเงินเงินขอให้สุขกายสบายใจเด้อขอให้นอนหลับขอได้เงินมื่นตื่นมาขอได้เงินแสนไวชนาชิงได้ขอให้เจ้าได้สิ่งนั้นให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุขอขอบคุณทำเบา มาบ,บุญน,น้ำอขอให้มาบุญดีดีมีแห้ง<อ>ขอให้นุมันคนยืนเด้ uu, บอบขอให้เจน,นี่ต่อไปขอให้ร่ำรวยเด้อใช่ทุกี่นนะ้องยเนาะอ้าวจะจะมิเช่บัดรมะเล็งลุงจะมาจังไห้อาเจียงเอาไปหายาก็ได้เด้ออ่าถอทาอาเจียงเอาไปหายดวยตนเองเ<อ>ด้ออ่าเอาไปหายผมเป็นไ้เราหันเด้อบอกอาเจียงเด้อมิเช่ตอนนี้ฝากไว้ที่เพื่อนจักรกันมะเล็งคัวจะมาจังเอาไปหายเด้อ นะนะี่ขอบใจนะนะใจใจเด้หานะลุงมากกว่ามันเลยมาไปอยู่ในแมปะปไปในแะม่ลูกเด้ในแม่เด้ลุงไปก่อนเด้ลุงไปแวกก่อนล <c oughs> <c oughs> ุงไปแวกก่อนยากไงไมพพินงเเนะเาะอ่าาาาเลยะลมนึงลมห่ด้ ไปพี่น้องเดินทางก่อนบ่ายนี้เนาะไปหาทางน้องหัวแล้วก็นน้องบุตรเดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านก่อนเด้บบอไ,ดไปบ่ายายบ่ายสบายดีบสบายดีพี่น้องเันนะพะัพะดเอ้ยพัดพรดเลยไปโอเคพี่น้องนเนาะสำหรับวันนี้บุญกะขอบุญคุม้มคุ้มคุ้มกับใจเนาะทางพี่ไพทิพย์หลายๆเด้นอนอกจากฟังไทยขอให้สุขภาพร่งางกายแข็งแรงคนบุญก็โดนเทียดมากขอให้พี่ไพทิพย์เด่นรับแล้วกัน มีช <idian. S 2> ีวิตที่ดีขึ้นขอพาคุณเจ้าคุ้มครองเดยธทางไปใช้มาใส่แหงตลอดปลอดภัยเด้อมีไปติดเตด้อใจบุญเจกุศลซอยเลือคนทุกคนอยากพี่น้องเลยเนาะขอให้ชีวิตรุ่งเรืองพี่น้องเลยเนาะขาขายง่ายมเนาะเอฟซีก็คือการเด้อบูชมคุณสุขคนขอบุญขอบุณขอบใจน่ายที่ให้เครดิตามตาชมที่ชมกันเข้ามาต่าคอมเมนต์เนาะขอบุญกับขอบุญขอบใจน่ายพี่น้องเลยเนาะถผมมี้ผมมีเอฟซีเป็นเงินทุนก็จะคุณสุกคนแก่ ครูมีเงินหรอกพี่น้องเนาะไปยดดีไม่แห้พี่น้องสบายดีเด้อ